เมื่อต้นปีนี้นะครับ เราเพิ่งผ่านเหตุการณ์เลวร้ายตึกสตงถล่มกันมานะครับ แต่ใครจะรู้ไหมครับว่าประเทศเรานะครับ เคยประสบเหตุรุนแรงกว่านี้ และมันถูกจัดให้อยู่ในอันดับความรุนแรงอันดับ สี่ ของโลกจนถึงปัจจุบันครับ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นนานมาแล้ว วันนี้เราจะไปถอดบทเรียนทางด้านวิศวกรรมกันงดดราม่านะครับนะครับ เมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมนะครับ พศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก โรงแรมรอยัลพลาซ่า โรงแรมดังใจกลางเมือง โคราช หรือนครราชสีมานะครับ ถล่มลงมาภายในระยะเวลาเพียงแค่ สิบ วินาที ในตัวอาคารมีผู้ใช้สอยอาคารอยู่ สี่ร้อย กว่าคนนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คนเสียชีวิต สองร้อย กว่าคนได้รับบาดเจ็บ โรงแรมรอยัลพลาซ่า หรือชื่อเดิม เรียกว่าโรงแรมเมืองใหม่เจ้าพระยา เป็นโรงแรมดังเลยครับของเมืองโคราชในสมัยนั้น มีเรียกว่า ศูนย์กลางความบันเทิงครบวงจรเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อาบอบนวดนะครับ มีร้านคาราโอเกะ มีที่พักนะครับหรูหราที่สุดในโคราชในช่วงนั้นเลยทีเดียว แต่ด้วยการบริหารที่ผิดพลาดของผู้บริหารนะครับ จนทำให้กิจการเนี่ยต้องถูก ขายต่อไปให้ผู้เทคโอเวอร์คนต่อไป ผู้เทคโอเวอร์คนต่อไปนะครับ เขาก็มาด้วยแผนการปรับปรุง กิจการ เขาต้องการจะให้โรงแรมเมืองใหม่เจ้าพระยาเนี่ยกลับกลายเป็นศูนย์กลาง ความบันเทิงของเมืองโคราชอย่างแท้จริงนะครับ เขาเปลี่ยนชื่อโรงแรมเมืองใหม่เจ้าพระยาเป็นรอยัลพลาซ่า เปลี่ยนโรงแรมที่มีความสูงไปแค่สามชั้น เป็นโรงแรม เป็นโรงแรมที่มีความสูงหกชั้น มีห้องสัมมนาขนาดใหญ่ มีการดัดแปลงโครงสร้างอาคาร และเป็นที่มา ของเรื่องน่าเศร้า ที่ได้กล่าวถึงในวันนี้ครับ ถ้าเรามามองในเชิงของวิศวกรรมนะครับ สาเหตุของการพังทลายของอาคารรอยัลพลาซ่าเนี่ย จากการวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญนะครับ ก็แยกเป็นได้หลายประเด็นนะครับ ประเด็นแรกคือ หนึ่ง คือการต่อเติมอาคาร การต่อเติมอาคารจาก สาม ชั้นเป็น หก ชั้นเนี่ยครับ ในเชิงวิศวกรรมโยธาเนี่ยมันทำได้ แต่มันต้องทำอย่างระมัดระวังนะครับ แล้วก็มีการคำนวณอย่างละเอียดรอบคอบ มีการควบคุมงาน และมีการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย ในการต่อเติมจาก สาม ชั้นให้เป็น หก ชั้น มันทำได้ครับ ประเด็นถัดไปนะครับ มันมีการดัดแปลงโครงสร้างอาคารเดิม มากจนเกินไป ทำให้สูญเสียการรับกำลัง การเปลี่ยนแปลงห้องพัก หรือการดัดแปลงห้องพักให้เป็น ห้องสัมมนา ห้องสัมมนากับห้องพักเนี่ยครับ มันใช้น้ำหนักในการคำนวณคนละแบบ ห้องสัมมนาเนี่ยมันจะมีคนเข้าไปอยู่จำนวนมาก ซึ่งกฎหมายกำหนดให้ออกแบบด้วยน้ำหนักจรที่มากกว่านะครับ ดังนั้นเนี่ยการเอาห้องพักเปลี่ยนเป็นห้องสัมมนาเนี่ยเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้อง อีกอย่างหนึ่งที่เป็นสาเหตุสำคัญก็คือ การที่ไม่มีการยื่นขออนุญาต การยื่นขออนุญาตเนี่ยเป็นขั้นตอนทางกฎหมายก็จริงนะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมเคยพูดไปในคลิปที่แล้วนะครับ การยื่นขออนุญาตเนี่ยมันจะทำให้ผู้ที่ขอเนี่ยจะต้องรวบรวมเอกสาร จะต้องรวบรวมผู้เชี่ยวชาญ เพื่อคำนวณให้เกิดการต่อเติม หรือเกิดการดัดแปลง การปลูกสร้างที่ถูกต้อง มันเป็นเหมือน checklist ในการทำให้เจ้าของเนี่ยได้ตระหนักว่ามันต้องคำนึงถึงอะไรบ้างนะครับ ซึ่งโรงแรมรอยัลพลาซ่าขาด สาม ข้อนี้ทั้งหมด จึงเป็นสาเหตุให้เกิดความวิบัติโครงสร้างและความเสียหาย แก่ทรัพย์สินและชีวิตของผู้ใช้สอยอาคาร ถ้าเรามามามองในมุมของกฎหมายนะครับ หลังจากที่อาคารถล่มไปแล้วนะครับ จำเลยเนี่ยประกอบด้วยหลายส่วน หนึ่งก็คือเจ้าหน้าที่เทศบาลในฐานะที่ปล่อยให้เขาก่อสร้าง โดยที่ไม่ขออนุญาต ปล่อยให้เขาดัดแปลง โดยที่ไม่มาทักท้วงหรือไม่มาสั่งหยุดนะครับ เจ้าของอาคาร กลุ่มผู้บริหารและที่ลืมไม่ได้เลย ก็คือวิศวกรควบคุมงาน หลังจากการต่อสู้คดีมายาวนานนะครับ จากปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ที่เกิดเหตุการณ์เนี่ย จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ครับ ใช้ระยะเวลาต่อสู้คดีกันเนี่ย เจ็ด ปี ศาลตัดสินลงโทษ อาญาจำคุกตลอดชีวิต วิศวกรผู้ควบคุมงานเพียงคนเดียวนะครับ ที่ได้รับโทษ คนอื่นยกฟ้องทั้งหมด ยกฟ้องเนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากเจ้าของอาคารและกลุ่มผู้บริหารเนี่ย ได้อ้างกับศาลว่าตัวเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นเจ้าของอาคารเนี่ย แต่ไม่มีความรู้ทางด้านวิศวกรรม ไม่มีความรู้ทางด้านงานโยธา จึงได้จ้างบุคคลดังกล่าวครับ เพื่อมากระทำการแทน เพื่อมาดูแลการก่อสร้าง ให้เป็นไปอย่างปลอดภัย ให้เป็นไปอย่างถูกต้องตามหลักวิศวกรรม หลุดหมดครับ ยกเว้นวิศวกรผู้ควบคุมงานเพียงคนเดียวเท่านั้น ที่ติดคุกตลอดชีวิต เห็นไหมครับ ว่าการตรวจสอบและการควบคุมงาน ให้เป็นไปตามมาตรฐานและหลักวิศวกรรม ตามข้อกำหนด ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายหรือข้อกำหนดทางด้านวิศวกรรมต่างๆเนี่ยมันมีความสำคัญ วันนี้คุณอาจจะละเลยละเลยในสิ่งเล็กน้อย บางอย่างมันอาจจะไม่ให้ผล แต่การละเลยมาตรฐานหรือสิ่งเล็กน้อยหลายๆอย่างพร้อมกัน อย่างเช่น การต่อเติม การดัดแปลงที่ส่งผลลดกำลังโครงสร้าง ก็อาจจะก่อให้เกิดหายนะและความสูญเสียกับตัวท่านเอง คนที่ท่านรัก บทเรียนราคาแพงที่ได้จากเหตุการณ์รอยัลพลาซ่าถล่มเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ยังคงเป็นเหตุการณ์ที่ทั่วโลกและจัดให้อยู่ในความเสียหายอันดับ สี่ ของโลกนะ มีเพียงแค่ สาม เหตุการณ์เท่านั้นที่รุนแรงมากกว่าเรา แล้วคุณล่ะครับ อยากตกอยู่ในสถานการณ์ไหน เริ่มจากวันนี้ครับ ไปตรวจงานกันครับ บายครับ